บายดี นี่มาพอกับบ่าวห้างพี่ชายบ่าวเหินอีกเช่นเคย ชัดเจนไหมครับ เนื่องจากเราอยู่ในที่อับสัญญาณนะครับ ไม่แน่ใจว่าชัดเจนไหม ถ้าชัดเจนก็ เมียนบอกหน่อยนะครับอุ้ยถูกเลย โอ้สัญญาณบ่มีพี่น้องเลยตีงแหงก็บ่ได้ นะครับตอนนี้เราก็มาหาปลานะครับตามวิถีบ้านๆนะครับผม หากินใกล้บ้านนี่แหละ กับทีมงานประธานฮ่าง ตีงแหงบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ สัญญาณหาย ตอนนี้เราอยู่ที่ ทะเล น้ำจืด นะครับทีมงาน
สบายดีสบายดี พี่น้องป้องไป
เราก็จะมีแจ่วปลาร้ามาด้วยนะวันนี้นะเรามีแจ่วปลาร้านะครับ มีผักดอง ส้มผัก <coughs> นะครับ อยู่ที่ กลางแม่น้ำโขง ตรงที่เราอยู่นี่เป็นหาดนะ บรรยากาศแม่น้ำโขง มาจับปลาพี่น้องเลย มากับทีมงานนะครับ ที่บ้านเหี่ย อ่ะเบิ่งเขาบ้านเหี่ยกันนะจะเขา เอามือเตะ <coughs> บ้านมือดู นะครับตอนนี้ โอ้ยว่านเหี่ยงามแล้ววันนี้ ทอดแหน่ะได้ปลาปิ้งนะ
ทอดแหได้แต่ห้ามทอดทิ้ง
ทอดแหได้ปลาปิ้ง แต่ถ้าทอดทิ้งเนี่ยได้กินหญ้านะ
กับดัก
ฮ้อนบ่ครับบ่ฮ้อนไปไหนครับ อากาศเย็นนะ เป็นไง
น้ำเย็นมากเลยครับ
สวัสดีครับสบายดีเจ้าพี่น้องสปป.ลาวเด้อบ่ไก่กันนะพี่น้องนะแนมเห็นกันเลยพี่น้องเอ้ย ที่เราเห็นอยู่นะครับก็เป็นฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเด้อพี่น้องเด้อ ประธานฮ่าง มาเล่นน้ำโขง หาอยู่หากินพี่น้อง ไปตึกป่าแม่นครับผม นี่แหละครับน้องตี้นะครับ ว่าไงเชฟตี้ โดย
ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ
มากับคุณพี่ทหารนะครับผม ทหารมาเยี่ยมมายามประธานฮ่างนะครับ นี่จาก กองร้อยไหนครับนี่
ว่าตัวกันสามให้บดินทร์เดชาครับ
อ๋อ
ยโสธร
บดินทร์เดชายโสธรเนาะ
บ้านเดือด
ครับผมมาผมขอค้นตัวหน่อยนะ
เอาไว้เอา
ค้นตัวก่อนนะครับผม ปอดนะ
เขาก็ขำมาแต่เล่า
<laughs> นี่นะครับเราต้องมีธงสัญลักษณ์ของประเทศมาด้วย สบายดี นะครับกับน้องๆทีมงาน ประธานฮ่าง วันนี้นะครับผมบุ้ย นะครับฝนบตกครับผม สบายดีนะฮะอันนี้เพิ่งมาอันนี้ลูกครึ่ง ดูไบใช่ไหม สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับผมน้องชาย พามาเที่ยวกลางแม่น้ำโขง นะครับผม อันนี้ลูกครึ่งยังไงนี่
พูดเลยเราใกล้ๆเรา
อ๋อเอาปลาข้อใหญ่มาเบื้องแน่ท่าน ตอนนี้เราให้ดูภาพมุมสูงนะ เราบินโดรนเห็นไหม โอ้มองไม่เห็นชัดไม่เห็น <laughs> ไม่ชัดเท่าไหร่ เราภาพมุมสูงมาให้ดูกัน เป็นตะมวนแท้ ก็ มี FC นะครับเป็นพี่ทหาร มาหาประธานฮ่างตั้งแต่เมื่อวานนี้ ประธานฮ่างก็เลย ต้อนรับนะครับโดยการ มานอนแช่น้ำแบบนั้นนะครับผม <coughs> สบายดี น้องสปป.ลาว ประธานฮ่างขับเรือมาเองนะครับ
เนี่ยครับ
จะได้ปิ้งอยู่เปล่าเนี่ย ลมแรงบ่จ้าลมบ่แห้งครับ ลมไม่แรงนะครับไปได้เย็นบ่
เย็นดีครับ
ยะโสนี่เขามีน้ำอะไร
ยโสน้ำที่ครับ
แม่น้ำชีป่ะ
ครับ
นครพนมแม่น้ำโขงนะ
ก็ได้มองเย็นแล้วครับเนี่ย
เย็นเนาะ โอ้
เขาเอื้อนนี่ละหนีร้อนมาพึ่งเย็น
นี่ร้อนมาพึ่งเย็นนะครับ
ท่านประธาน
ยัน จะหนีเสือป่าจระเข้แล้ว
ท่านประธานก็เลยพามาพึ่งเย็น
<laughs> นี่ครับผม <coughs> พี่น้องสปป.ลาว ที่ใส่เนาะ โดยข้าน้อย ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันเป็นทรายเปียกเพราะว่าฝนเพิ่งตกนะครับ มาแล้วครับผม เราก็จะทำการบินโดรน อายุเท่าไหร่ครับ เอาทายมา อ๋อแม่น้ำชียโสธร สวัสดีครับไอ้กึ่มห่วยผู้เดี๋ยวผมเอื่นซื้อเล่นมา ตอนนี้เราก็จะมีแจ่วตอนนี้เราตำแจ่วมาด้วยนะ อ่ะเขยให้หน่อย
เฮ้ย
เขย เราก็จะมีตำแจ่ว ไหน อันนี้ก็จะเป็นแจ่วปลาร้านะ ปลาร้า แจ่วปลาร้ากับ ผักดองเนาะ กับส้มผักน้องเอ้ย ส่วนปลานะมีอยู่นะ ไปว่านแห่เมื่อกี้ได้อยู่นะ นี่ครับ โอ้ยตะลิโตนนะตัวเดียวโคโลเลย นะครับกับ จ่าไฟนะครับผมนี่ เคยอยู่ค่ายอะไรนะ ค่ายพยอดเมืองขวางนะครับ <coughs> เอาปลามาให้หน่อยหนึ่งตัว น่ากินครับผม สบายดี เป็นไง
เดี๋ยวพัดอยู่เว้ย
เป็นตะหมานอยู่
หมานแล้วครับ
ผมอยากไปเฮ็ดคลิปนำครับ มาเลยครับผม ผมเคยเจอประธานฮ่างที่คลองไผ่ โอ้ แมน ปลาตัวเดียวกินเจ้าคนครับ เป็นสิบ สีอิ่มบ่
ได้ปลาแล้วเนาะ
กระบอกฮ้อนไปไหนเนาะ
ว่าไปไหน
ครับ ชัดเจ๋วเลย แต่ว่าโทรศัพท์สิฮ้อนกว่า สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คลื่นมันบ่จะฮ้อน ปลาน้ำของแม่นครับปลาน้ำของ
โอ้หอมแล้วหอมแล้ว เอาไปเลยครับ
นี่ ตอนนี้เรากำลังถ่ายทำอยู่นะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ นี่ กับทีมงานประธานฮ่างเอาสำนีเลยพี่น้องเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานประธานฮ่างด้วยครับโทรศัพท์ฮอนแล้วซ้ำบาย